This mansion is more interesting than I imagined.
คฤหาสน์หลังนี้น่า สนใจกว่าที่ฉันคิดไว้ นาตาลีเปิดประตูเข้ามานะครับท่านผู้ชม ดูสิ
See? I told you most people might miss this performance.
ฉันบอก แล้วว่าใครจะพลาดการแสดง แต่ซุปตาของเราอย่างนาตาลี
Not our superstar Natalie.
ไม่มีทางพลาด โอ้ ไม่สิ
Oh no,
ตอนนี้ต้องเรียก
it's Margaretha now, isn't it?
ว่า คุณมาการเรตตา
Running off again, Natalie?
อยากจะหนีอีกแล้วเหรอนาตาลี มอร์ตัน
That's all over now, Morton.
มันจบแล้ว ไม่ใช่ ทุกคนที่เหมือนนายที่เอาแต่
Move on like the rest of us.
จมอยู่กับอดีต
Stop clinging to the past.
ไม่ มันยังไม่จบ
It won't ever end, you shameful liars.
พวกคนโกหก หนีทัพ และฆาตกรที่น่ารังเกียจ
Deserters! You murderers!
คนบ้า คนบ้า อืม <laughs> เดี๋ยวปาบอลให้เลย เออ บอลแดง
Huh, same as ever, Joker.
หืม โจ๊กเกอร์
Always lurking in the shadows.
แกยังเหมือนเดิมเลย หลบหลบซ่อนๆอยู่เรื่อย เอ้ย นี่มันเหมือนหาเรื่องไปทั่วนะ ไอ้ไม้นี่ เออ โจ๊กเกอร์นะครับนะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ <laughs> อ๋อ สำรวจนะครับนะ
A tiny daisy,
ดอกด็อกซี่เล็กๆที่เริ่มโรยรา
wilted.
ไอ้ไม้แม่งพิจารณารูปร่างคนอื่นนะ ดูนะ ดูนะท่านผู้ชมดูไว้
Tattered hat.
หมวกที่ขาด
A worn brown vest showing some scuff marks.
เสื้อกั๊กสีน้ำตาลที่ มีรอยขีดข่วน
Cuffs with traces of wood shavings.
แขนเสื้อ ที่เปื้อนขี้เลื่อย อืม ดูทุกอย่าง สำรวจทุกซอกทุกมุมของไม้
You...
คุณ
you shouldn't speak to her like that.
คุณไม่ควรพูดแบบนั้น กับนาตาลีเธอไม่ใช่คนแบบนั้น
She doesn't deserve it.
อ๋อ อะไรนะ คนโกหกหนีทัพ
What then? A charlatan?
หรือว่า
A deserter?
หรือว่า
Or perhaps... She's none of those!
ไม่ใช่ทั้งหมด ที่กล่าวมา แล้วแกล่ะ
And what of you? I...
ฉัน
I was sent out by Sergei that day for procurement.
วันนั้นเซอร์กิตให้ฉันออกไปซื้อของ คุณก็รู้ วันนั้นเป็นวันสำคัญ วันสำคัญแบบนั้นไม่ต้องการ
No.
ฉัน
It was a significant day, and my presence was not needed there.
I'm frozen to the bone.
หนาวจะตาย
Uh, stupid weather.
อากาศบ้าบออะไรกัน อ๋อ หมูป่ามานะครับนะ ทรงนี้ สำรวจเหมือนเดิม นะ
Tangled hair with snowflakes and fallen leaves caught within.
เส้นผมที่ ยุ่งเหยิงที่เปื้อนหิมะและก็ใบไม้เล็ก น้อย เอ้ย เดี๋ยวนี้มาทำแอนิเมชันดีนะท่านผู้ชม เออ ภาคก่อนๆมันมันไม่มีซูมอย่างนี้นะ
A long, untrimmed beard.
หนวดที่ ไม่ได้ตกแต่ง เอ้ย ตัดดิ เออ ตกแต่งอะไรล่ะ
An old-fashioned suit that doesn't quite fit.
ชุดสูท ดีไซน์เก่า และไม่ค่อยพอดีกับตัว หมายถึงแบบมันมันมันใหญ่เกินนะท่านผู้ชม เออ
Covered in snow and mud.
เปื้อนหิมะและโคลน โอเค สำหรับปู่หมูป่า เมอโร่พระเจ้า
Moreau? Good heavens!
ดีใจจริงๆ
It's splendid to see you again!
ที่ ได้เจอคุณอีกครั้ง ไม่ ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอ
Hi!
คุณ
I'm happy to see you too.
คุณก็ได้รับคำเชิญเหมือนกัน เหรอ
Did you also receive an invitation?
ก็น่าจะข้างนอก
Sort of.
หิมะตกหนักไหม
Is the snow heavy outside?
Uh, it's not good, I'm afraid.
สถานการณ์ไม่ค่อยดีก่อนที่หิมะจะหยุดตก
We'd best stay here until the snow eases up.
พวกเราควรพักที่นี่
That might be problematic.
แบบนั้นอาจจะไม่ค่อยดี เท่าไหร่ฉันเพิ่งไปดูห้องครัวมา
I just checked the kitchen
อาหารก็กักตุนไว้
and there isn't much food.
ที่นี่ไม่ได้มาก โอเค อาหารไม่เยอะนะ
Sir? Uh, oh no, Joker.
เซอร์ โอ้ไม่ใช่ โจ๊กเกอร์เกือบจำไม่ได้
I barely recognize you.
ไม่ได้เจอกันนาน
It's been so long.
ไม่เจอกันนาน
It has been a while, Merle.
เมโร เมโร
Don't fret.
ไม่ต้องห่วง ในเมื่อพวกเราได้กลับมาเจอ
We've been reunited here.
กัน นั่นก็หมายความว่าอย่าง น้อยพวกเราก็
And that's good fortune enough.
โชคดี จะบอกว่าไมค์กับกับหมูป่าสนิทกันเหรอ
<laughs>
ทุกคนในคณะละครสัตว์สบายดีไหม
Well, how's everyone?
ใกล้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว
It's nearly lunchtime.
ฉันจะไปเตรียมอาหารในครัว
I shall prepare something in the kitchen.
โอเค โจ๊กเกอร์แม่งเดินหนีเลยวะ <laughs> มันเดินหนีเลยวะท่านผู้ชม มึงคุยกันไปสองคน กูไปละ
Huh?
ไมค์เกิดอะไรขึ้น
Mike? What's happened?
ฉันพูดอะไรไม่ดี
<sighs> Did I say something wrong?
ไม่ควร หรือเปล่า ฉันไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว
I've been away for a while.
คืนแห่งการสังหารที่ทานแสงจันทร์พวกเขาเรียกวันนั้นแบบนั้น
Moon River Massacre!
มีคนบ้าคน
That's what they called that day.
หนึ่งฆ่าทุกคนจนหมด ทุกคนเลย
A lunatic slaughtered everyone! Everyone!
โอ้นาตาลี
Did I frighten you, Merle?
คุณตกใจเหรอเมโล
I was frightened too.
วิโอเลต้าก็ตกใจเหมือนกัน
Does that not prove my performance was utterly convincing?
นั่นแสดงว่าการแสดงของวิโอเลต้านั้น
Just like the actors in the theater,
ก็เหมือนกับการแสดงของฮอนฮอส เอ่อฮอแสดงวิโอเล
I've watched their rehearsals, you know.
ต้าเคยเห็นพวกเขาซ้อม อยู่นักแสดงรับบทเป็นคนบ้าสวม
The one playing the madman in black robe, he was so...
เสื้อคลุมสีดำ มันช่างพอได้แล้ววิโอเลต้า
Enough, Violetta!
All right, all right.
โอเค วิโอเลต้าจะ ไม่พูดอะไรทั้งนั้น
I'll say no more. I'll leave now.
วิโอเลต้าจะไปเดี๋ยวนี้ น่ากลัวเกินไป
It's too dreadful.
ไอ้คนบ้าคนนั้นน่ากลัวเกินไป
Too dreadful.
ไอ้ไม้นี่ตะคอกใส่นะ บางทีผมอ่านซับไม่ทันนะท่านผู้ชม
I'm sorry, Violetta.
ขอโทษวิโอเลต้าไม้แค่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
Mike is just a little unsettled.
อาจ ทำให้เธอตกใจ
I hope you're not frightened.
หรือว่าเธอจะไปดู
Maybe you could see if Joker needs help.
หน่อยไหมว่าโจ๊ก เกอร์นั้นต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า
It's nearly lunchtime,
ก็จะดูแลอาหารกลางวัน และ ข้างในก็อุ่นกว่าที่
and it's warmer inside than out here.
นี่ วิโอเลต้าบอกเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> ไม่ใช่ละหันมาคิดในใจมึงเจอกูแน่ เออฉันขอโทษนะไหมฉัน
I'm sorry, Mike. I, I didn't know.
ฉันไม่รู้ว่า
It's all right.
โอเค
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไรเมอร์โล ฉันก็ไปดูด้วย กันเพราะ
You should go check as well.
ยังไงที่นี่ก็คงไม่มีใครรู้ วิธีเอาตัวรอดใน
After all,
สภาพแวดล้อมแบบนี้
it's likely no one here knows how to survive in such harsh conditions better than you.
ได้ดีกว่า คุณแล้ว ตัดภาพมาที่ แดนเซอร์
What's that sound?
เสียงอะไร อันนี้พูดในใจนะครับนะ คิดในใจเป็นวงเล็บนะครับนะ เออ กำลังเขียนบทละครอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วทำไมแขนน้องเป็นสีขาวกันวะ อ๋อ เป็นตุ๊กตาเหรอ ตัวละครน้องเป็นตุ๊กตาเหรอ ถึงเป็นแขนสีขาวกัน ใครวะ ยึดไหมมาเคาะประตู โอ้เวียนหัว ไอ้นมหอมนั่นแน่เลยท่านผู้ชม ที่แดนเซอร์ฉีดเข้าไปอ่ะ เออ มีการเวียนหัวนะ เดินกลับไป อืม อีกสักยก ชื่นใจ ระบายอารมณ์ <laughs> วางคืน
Ah, these people are as crude and noisy as ever.
คนพวกนี้ยังคงหยาบคาย และเสียงดังเหมือน เดิม อ๋อ จะบอกอีกร่างหนึ่งพูดปะเออ ไม่ ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม โอเค อ่าเราได้ควบคุมแล้วนะท่านผู้ชมไปที่ห้องรับประทานอาหารโอเค เข้าเลย ไปที่ห้องนั่งเล่นอย่างนั้นเหรอ โอ้นี่มันคฤหาสน์ที่เราคุ้นเคยกันนะท่านผู้ชม ตั้งแต่บรรพบุรุษตัวละครเริ่มแรกดั้งเดิม นะครับนะ เออ โอ้มันเดินช้าอยู่นะท่านผู้ชมโอเคตัดภาพอ๋อ cutscene cutscene นะครับนะเปิดประตูไป โอ้รวมแก๊ง ขาดใครไหมเออขาดใครหรือเปล่าวะ ขาดโจ๊กเกอร์ปะเมื่อกี้ ถ้าเกิดผมแปลแปลอะไรไม่ถูกก็เออคอมเมนต์ได้นะ เสียงทำนองนั่น เสียงทำนองนั่น เสียงอะไรดนตรีนี่มัน โอ้ งานเต้นรำอย่างนั้นเหรอ
Come now, Natalie.
มาเร็วนาตาล
Dance for me.
ีมาเต้นกัน
For us.
สำหรับฉันและพวกเรา
To our favorite piece of music.
ชอบ music นี้เออ ที่ชอบเพลงนี้นี่
Oh,
โอ้ เซอร์กี้
Sergey, this is so wonderful.
เธอช่าง wonderful ทุกคนอึ้งนะครับ
Violetta,
ไวต้า
what did you just call him?
แกเพิ่งเรียกชื่อเขา
Serg...
เซอร์
Sergey?
เซอร์กี้ หันมาทุกคน หันมาที่นาตาลี
Sergey.
เซอร์กี้
Joker.
โจ๊กเกอร์
It's me, Joker.
อ๋อฉันเองโจ๊กเกอร์ What the fuck อะไรอะ
Don't come any closer!
อย่าเข้ามาใกล้เกิดอะไร
Uh,
ขึ้น
are you all right, Natalie?
ทำตัวสบายนาตาลี
Relax, Natalie.
สบายนา ตาลีเซอร์กี้ไม่ได้อยู่ที่นี่
Sergei isn't here. Violet, Violetta was mistaken.
เวลาเตอแค่แค่ผิดเอง
She's just not very familiar with them both.
เขาแค่ไม่คุ้นเคยกับพวกเขา
Yes, yes,
ใช่
it's my fault.
ใช่ฉันผิดเอง
Sorry, it's my fault I misspoke.
ขอโทษ ฉันผิดเอง
I won't say it again.
ที่ฉันเรียกชื่อเขาอีก ครั้ง ขอโทษนะนาตาลี
Sorry, Natalie. It seems I'm somewhat tired.
เออเมื่อฉันจะเหนื่อย
I need to find something to eat in the kitchen.
อยากจะหาอะไรบางอย่างกินในห้องครัว
Then rest a bit.
แล้วก็พักผ่อนเล็กน้อย
Oh yes, it's lunchtime.
อ๋อ ได้เวลาอาหา
Joker and I have prepared lunch in the kitchen.
ร โจ๊กเกอร์กับฉันกำลังเตรียมเอ้ยได้ เตรียมอาหารในห้องครัวไปกัน
Let's go to the dining room.
That's right, Natalie.
ได้เวลาดินเนอร์นั่นเองนะครับ
That's right. I've even made your favorite dish.
เอาละนาตา ลีฉันได้ทำอาหารจานโปรดของเธอไว้ให้ เหมือนโจ๊กเกอร์จะใส่ใจนาตาลีมากเลยนะเออ หันมาด่าไหมนี่
Sorry,
ขอโทษนะ
Violetta.
เวรต้า
I'm just a bit out of sorts.
แค่มีอะไรผิดปกติ เล็กน้อย
Let's go have lunch.
กับฉัน ไปกินอาหารกันแล้วก็
Then we can discuss the performance afterward.
พูดคุย เกี่ยวกับผลงานเห รอ
That would be wonderful, Natalie.
โอ้วิเศษเลยนา ตาลีเออฉันหมายถึงมาการเรต้า
Uh, I mean, Margarita.
เออไม้ไม่เดินว่ะ แต่คนอื่นเดินนะ อ้าวใบใบใบเขาเรียกว่าอะไรวะ บท บทละครล่วง
Those bears were not to be trifled with, but luckily I had my companions.
ไม่ควรจะไปแย่ ไม่ควรจะไปแย่หรอ แย่หมีพวกนั้น แต่โชคดีที่ฉันก็มีสายเหมือน
Oh, speaking of which, I should head to the woods with my companions to find some food when the snow eases up a bit.
กันพูดถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพอ หิมะเริ่มเบา ลงฉันก็จะไปหา อาหารในป่ากับเพื่อนของฉัน
I can also help chop some firewood to keep us warm.
ฉันก็ไปเลื่อย ไม้มาให้ความอุ่นได้นะ
<laughs> That's right, I almost forgot.
ใช่ฉันเกือบลืมเลย ในตอนนั้นเธอ
Back in the day, you, even Mike helped Bernard fix his tent,
ฉันและไม ค์ช่วยกันช่วยเบอร์นาร์ด ซ่อมเต็นท์ มีแต่คุณเท่านั้น
and you were the only one who knew how to use that damn saw.
ที่ใช้เลื่อยบ้าๆนั่นแต่คราวนี้พวกเราอาจต้องออกค้นหาเครื่องมือ
Uh, speaking of which, uh, we might need to find some tools first. I had a look this morning.
ฉันไปดูมาแล้วเมื่อเช้านี้
The trees in the forest are quite thick.
ต้นไม้ในป่า นี้มันใหญ่มาก
Do you still remember how to use a joker?
ฉัน ยังจำ วิธีใช้ได้ใช่ไหมโชเกอร์
Right.
ใช่แล้ว
Since leaving Hullabaloo,
หลังออกจากความวุ่นวายฉันก็หาคณะละครเร่ร่อน
been performing with wandering troupes and
แสดงไปทั่ว ไปด้วย
doing the odd carpenter job to make ends meet.
หางาน ช่างไม้ เลี้ยงชีพ
<laughs> Jolly good.
เยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะนาตา ลี
And what about you, Natalie?
ช่วงนี้ทำอะไรเพิ่งได้ยินว่าวิโอเลต้า
What have you been up to lately? I just heard Violetta say you changed jobs.
บอกว่าเธอ เหมือนจะเปลี่ยนงานใช่
Yes,
ฉันทำงาน ให้กับคณะละครสัตว์แห่งหนึ่ง
I'm working with a theater troupe.
A new identity, suitable for a fresh start, indeed.
ตัวตน ใหม่เ หมาะกับการเริ่มต้นใหม่
Just like what I'm about to embark on.
ก็เหมือน กับที่ฉัน กำลังจะมี
What's wrong, Mike?
ไมค์เป็นอะไร ตั้งแต่มา ถึง
You've been silent for a while now.
นายก็ไม่พูดอะไรเลย
Mike?
This is just
แย่แล้ว แย่แล้ว
awful.
มีคนเห็นใบปลิวการแสดง นั้นไหม
Has anyone seen that playbill?
วิโอเลต้าทำหาย
I think I've lost it.
ไมค์ไม่เงียบนะ ไอ้นี่เงียบนะ
Oh.
อยู่นี่ เอ้า ไม่เห็นเหรอ อ๋อเห็นเห็นโอ้ดีจัง
No, thank goodness you found it.
ที่แท้เธอก็เป็นคนเก็บมันได้
Thank you, Mike.
ขอบคุณนะไมค์ เธอเจอมัน ที่ไหน
Where did you find it?
แบบนี้บางทีตอนบ่ายพวกเราอาจจะ
Uh, perhaps we can...
กูไม่ให้ มีปัญหา อะไรเปล่า
I found it in the living room just now.
อยู่ในห้อง นั่งเล่นเมื่อกี้
And
ฉันเจอมากกว่านี้อีก
I found more than just that.
เจออะไรไหม พูดเลย <laughs> โอเค ตัดภาพมาที่หยิบกระดาษมานะครับ ไอตอนที่เดินออกไปดินเนอร์นะ เอ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะ เผากระดาษ อ๋อไม่ใช่ อ๋อมันต้องใช้เทียนเหรอ ลากและแสลงเท่าฐานบริเวณรอยขีด โอ้ถูดีครับรออะไร ถูหวย อ่า ได้หวยมานะครับนะท่านผู้ชม โอ้เป็นภาษาเลย ลิซซี่ บอเดนหยิบขวานขึ้นมา อ๋อ วิ่งหนีไป ที่นี่ถูกอบล้อม ใครพูดปะเอ้ย ผมยังไม่ได้อ่านบทเลยเมื่อกี้เลยวะชิบหายละ เดี๋ยวกดข้ามเลย โอ้สีหน้าตึง สีหน้าตึง อ่า มาการิต้าขอดูนะครับ นี่มันอะไร
What is this?
เพลงกล่อมเด็กอีกเพลงเหรอ เหมือนฉันจะเคยได้ยิน
Another nursery rhyme?
ที่ไหนมาก่อน
I think I've heard it somewhere before.
Actually,
ที่นี่เป็นเพลงเด็กที่เล่า ขานกันมานานในหมู่บ้านเซอร์กิตชอบเพลงนี้แบบนี้มาก
it's an old nursery rhyme. The kind Sergey liked. But here
แต่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นคำ ใบ้
must be a clue.
คำ ใบ้อะไร
What kind of clue?
ใครกันที่ฆ่าทุกคนแล้วหนีไป
Who was it that killed everyone and then ran away?
What are you talking about, Mike?
นายพูดเรื่องอะไร ไหม นายจะพูดเรื่อง ซ้ำซากจำเจนั่นอีกแล้วใช่
You're not going to start with that old spiel again, are you?
ไหม หุบปาก
Quiet, you.
เซเล
Why are you here, Zell?
ทำไมเธอถึงมาที่นี่
What reward did the organizer promise you?
ผู้ จัดการสัญญาอะไรกับ เธอไว้เงิน
Money?
นางเอกคณะละคร
A leading role?
เธอคงไม่ได้จะบอกว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อ ทำการแสดงจริงๆหรอกนะ
You're not going to say we came here for a performance, are you? But my reward,
แต่ค่า ตอบแทนก็คือคำตอบเดียวใครกัน
I need an answer. The name of the person who destroyed our home.
ที่ทำลายครอบครัวของพวก เรา คำใบ้นี้
This clue tells us that the murderer who killed
บอกพวกเรา ว่า ฆาตกรที่ฆ่าทุกคน อยู่ท่ามกลางคนที่หนีไป
everyone is among those who got away.
และเห็นได้ชัดว่ามีคนไม่
And clearly, someone doesn't want us to know who it was.
อยากให้เรารู้เรื่องนี้ ไอ้บ้าไหมมอร์ตัน
Madman.
แกมันยังบ้าเหมือน
Mike Morton, you are still that same madman.
เดิม
Stop right there, Zell.
หยุดนะเซเรบางทีวันนี้พวกเราอาจจะต้องพูดความจริงออก
Perhaps today,
มาเกี่ยวกับสิ่งที่
we should each give our own account
เกิดขึ้นในวันนี้วันนั้นพูดผิด
of what really happened on that day.
เอ้ยทำไมเขา เรียกว่าเซเลวะ เออทำไมไม่เรียกเซเลอะ
I've already told the investigators everything I know.
ฉันได้บอกสิ่งที่ควร บอก พูดกับทุก
The man in black who entered the tent.
ชายชุดดำ ที่เดินเข้าไปในเต็นท์ยังมีคำโกหกที่น่า ขันกว่านี้อีกไหม
Is it even possible to fabricate a leakier lie than that?
ชายชุดดำเหรอ
So you suspect me, do you?
หมายความว่าคุณกำลัง สงสัยฉันงั้นเหรอทุกคนก็รู้ว่า ตอนนี้ฉัน
Everyone knows I was preparing for the performance at the time.
กำลังเตรียมตัวสำหรับการ แสดง และไม่น่าจะเป็น
I couldn't possibly be the murderer.
ฆาตกร ดังนั้นฉันจึงไม่จำเป็นต้องโกหกรวม
So I have no reason to lie to anyone.
ถึง คุณด้วย
Not even to you.
But you hated that place.
ชิแต่คุณเกลียดที่นั่น
You hated...
ฮ่าฮ่าพวกเราทุกคนเกลียดที่นั่นไหม
We all hated that place,
ยกเว้นคุณ
Mike Morton.
เอาละ เถียงกันละ
All of us but you!
พวกเราทุกคนอ๋อนาตาลี
Natalie!
นาตาลีไปโจ๊กเกอร์แม่งวิ่งตามเลยวะแมงมุมไม่พูดอะไร
And what did you think, Moro?
เมอร์โล คิดว่าไง
What, did I hate that place?
อะไร เกลียดที่นั่นเหรอ
Uh,
ไม่ฉันหมายถึง
no.
ใบปลิว การแสดง
No, I mean this playbill.
โอเคไม่มีความเห็นใดๆทั้งสิ้นใส่หัวไม่รู้หน้ารู้หลังไม่มีความคิดเห็น <laughs> ไม่ก็งงนะเฮ้ยแม่หน้าจอล็อกเฉยเลย
Hey, Violetta.
เวลต้าเวลต้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น
I don't know anything.
เวลต้าแค่อยากจะทำการแสดง กับทุกคน
I just want to perform with everyone.
เวลต้าไม่รู้อะไรเลย
I don't know anything.
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
All right, Violetta, all right.
โอเค เวลต้าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
Don't be afraid. I apologize for my rudeness earlier.
ฉันขอโทษ ที่เสียมารยาท
But for us to give the best performance possible,
แต่ว่า เพื่อที่พวกเราจะ ทำการแสดงคุณจะต้อง
could you answer a few questions for me?
ช่วยตอบคำถามสักสองสาม ข้อ
After all, you see,
เพราะดู สิพวกเราไม่สามารถแสดงตามบทละครที่ไม่สมบูรณ์ได้
we can't perform an incomplete script.
Perform?
การแสดงแน่นอนพ
Of course! We need to perform.
วกเราต้องมีการแสดง ไหม นายอยากรู้อะไร
What do you need to know, Mike?
Where did you first find this playbill?
ตอน แรกเธอเจอใบปลิวการแสดงแผ่นนี้ที่ไหน
I found it
วิโอเลต้าเจอมันบนโต๊ะ
on the table by the keys.
ที่วางกุญแจ อ๋อเออใช่ใช่
Was this the only one?
นี่เป็นเพียงใบปลิวใบเดียวเหรอ เออใช่เพราะตอนเข้ามาก็เจอนะ
Yes, yes, it was in the middle of the table at that time.
ตอนนั้น มันวางอยู่ตรงกลางโต๊ะ ใช่ ตอนนั้นวางอยู่ตรงกลางโต๊ะ
When did you arrive?
เธอมาถึงตอนไหน
Yesterday afternoon.
ตอนบ่ายของเมื่อวาน ตอนบ่ายของเมื่อ วาน
Were you the first to arrive?
คุณมาถึงคนแรกเหรอ เอ อเวลต้าขอ
I think so.
คิดว่าใช่
First, it was me,
ฉันเป็นคน แรกจากนั้นก็ คุณแล้วก็เซอร์
then you,
คุณสไมค์เฟส
then Sir,
แล้วก็มาการเรต้า
Mister Joker, then Margaretha.
เซอร์ เซอร์คือใครวะ เออ
I was last.
คนสุดท้ายก็ คือฉัน
I arrived at dawn.
ฉันมาถึงเมื่อตอนเช้ามืดบนโต๊ะเหลือเหลือ
Uh, only, uh, one key was left on the table then?
กุญแจอยู่แค่ดอกเดียว อ่าแน่นอน
Uh, I thought you arrived before noon.
เออ ฉันนึก ว่าคุณมาถึงตอน เช้า
Oh no, I arrived at dawn.
อ๋อ ไม่หรอก ฉันมาถึง ตั้งแต่เช้ามืด
Then I went to tend to my companions.
แล้วก็ไปจัดแจง
Any more questions, Mike?
ไหมยังมีคำถามอะไรอีกไหมถ้าไม่
If not,
ถ้าไม่อะไรแล้ว
not, I'd like to go and prepare for the performance.
วิโอ เลต้าอยากไปเตรียมตัวสำหรับการแสดง
All right, Violetta, you go ahead.
ก็ได้ เธอไปก่อน บางทีพรุ่ง นี้เราอาจจะเริ่มจัดการเรื่องการแสดงได้
Perhaps we can start arranging the performance tomorrow.
Uh,
ไม่มีปัญหา พรุ่งนี้
wonderful!
วิโอเลต้าสามารถฝึกซ้อมด้วยตัวเอง
Tomorrow! I can practice a little more on my own now.
ได้ ไม่ถามอะไรอีกแล้วหรอ อืม แต่ยังยังเป็นปริศนานะ ไอคนที่สองมันยังไม่เฉลยนะว่าใครมานะท่านผู้ชม เพราะว่ารอบก่อนเป็น
Do you believe what she said, Moro?
คุณเชื่อเรื่องที่เธอพูดไหมเมโ ลแน่นอน
Of course, Mike. This is Violetta we're talking about.
นั่นคือวิโอเลต้า
If what she says is true,
ถ้าสิ่งที่เธอพูดเป็นความจริง หมายความ ว่าตอนนี้
then it means we're without a single clue now.
พวก เราไม่มีเบาะแส
Mike,
ไหม นึกอะไรออกไหม
have you stopped to wonder
ถ้าสมมุติว่าใบปลิวการแสดงที่หายไปนั่นชี้ไปที่กลุ่มผู้ต้องสงสัย
what Violetta's playbill means?
แล้วใบปลิวที่อยู่ในมือ
If the missing one is the clue to the murderer?
ของวิโอเลต้า หมายถึงอะไร ไม้กุมขมับเลยวะ
Perhaps the murderer knows.
บางทีฆาตกรอาจจะรู้ อ่า ตัดภาพนะท่านผู้ชม ตัดภาพมาที่
We will forget
วิโอเลต้า พวกเราจะลืมทุกสิ่ง
everything
และมีชีวิตใหม่
and
อีกครั้ง
gain new life. Who's there?
ใครตรงนั้น อุ้ยชายชุดดำ
Oh, sir, you're finally here.
โอ้ คุณ นี่เองคุณผู้ชาย
Are we going to rehearse now?
ที่สุดคุณก็มา พวกเราต้องการไป ซ้อมกันใช่ไหม
Is everyone arrived?
ทุกคนมาถึงกันหมดแล้วหรือยัง
Very well, sir.
ตกลง อุ้ยน่าสงสารจังวะ เออทำไมน้องน่าสงสารจังวะ <laughs>